นายจิตตะเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ลงพื้นที่ตรวจติดตามการแก้ไขปัญหาถนนในซอยย่อยหลังเทคนิคทรุดตัว เนื่องจากเมื่อบ่ายวันที่ 15 กันยายนมีท่อระบายน้ำทรุดตัวบริเวณซอยย่อย หลังวิทยาลัยเทคนิคมีความจำเป็นต้องบล็อกท่อระบายน้ำที่น้ำออกไปแม่น้ำ ขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยบริเวณหนองผักตบ สวรรค์วิถี 38 สวรรค์วิถี 36 สวรรค์วิถี 34 และ 32 ให้ระวังช่วงฝนตกหนักน้ำจะระบายไม่ทันให้ยกของขึ้นสูงสักหน่อยช่วงนี้ ด้วยความห่วงใยของเทศบาลนครนครสวรรค์ เช้าวันที่ 16 กันยายน นายจิตตะเกษมนิโรธธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์และนายธนูชีวินโชติมาสมาชิกสภาเทศบาล เร่งลงพื้นที่ลุ่มต่ำบริเวณชุมชนวัดไทรเหนือและใต้ ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาน้ำท่วม เนื่องจากฝนตกหนักพร้อมสั่งการวางท่อและระบบระบายน้ำเพิ่มเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังรอการระบายสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน เทศบาลนครนครสวรรค์ร่วมกันพัฒนาท้องถิ่นหารือกรรมการชุมชนฟังข้อคิดเห็นรับทราบปัญหา นางสาวภัทราวดีนิโรธรองนายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์พร้อมด้วยนายสิทธิโชคเปาอินเลขานุการนายกเทศมนตรีสมาชิกสภาเทศบาลนครนครสวรรค์เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมร่วมในการประชุมคณะกรรมการชุมชนตลาดลาวหน้าโรงเกลือเขาช่องลมถาวรพัฒนาหนองผักตบสะพานใหม่ เป็นการลงพื้นที่เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น สำรวจและรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนในชุมชนด้วยตนเอง เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นร่วมกัน